โอเคครับพร้อมครับ ไลฟ์ <laughs> โอเคครับ
พี่เวียค่ะกับโปรเจกต์นี้มันเป็นยังไงบ้าง
จ้ะ ก็วันนี้มาเปิดตัว line up เป็นโปรเจกต์ทั้งหมด5โปรเจกต์ของผมเองก็มาในโปรเจกต์มันแอบในจอก็จะเป็นภาพยนตร์นะฮะเป็นหนังนั่นแหละ ก็ เป็นหนึ่งใน5โปรเจกต์ที่วันนี้แบบว่ามีโอกาสได้มาแบบ มาพูดคุยกันมาเปิดตัวแหละว่าตอนนี้เรามีโปรเจกต์อะไรบ้างก็จะมีนักแสดงหลายๆท่านมาจากแต่ละโปรเจกต์ผมก็เป็นตัวแทนของมันแอบในจอ ครับครับผม
เป็นครั้งแรกที่มาร่วมงานกับพี่ด้วย
ใช่ครับก็เป็นครั้งแรกที่มีโอกาสได้มาร่วมงาน ก็รู้สึกว่า ตื่นเต้นเพราะมันใกล้ที่จะ จริงๆมันก็ไม่ได้ใกล้มากตอนนี้ของผมมันอยู่ในช่วงของขั้นตอนที่เราทำCG หรือว่า post production อยู่ ซึ่งเราก็ กำลังมีการตัดต่อ
อ่า
เพื่อแบบว่าวางแผน ทำทุกอย่างให้มันออกมาแล้วแบบพร้อมที่สุด
หมายถึงว่าเราก็ลุ้นเองด้วยพี่ก็ตื่นเต้นลุ้นที่จะได้เห็น
ใช่ใช่ใช่แล้วก็มันเป็น เรื่องราวในภาพยนตร์มันก็เป็นเรื่องราวที่ ใหม่สำหรับผมอะไรเงี้ยแล้วก็ตื่นเต้นที่คนจะได้เห็น พี่เวียใน character ที่แบบแตกต่างมากอะไรเงี้ย
จริงๆแล้วมันแตกต่างกับตัวพี่เวียไกลมากไหมคะกับ character ในเรื่องนี้3เดือน
ก็ไกลครับไกล ค่อนข้างประมาณนึงว่ามันก็เป็นเรื่องราวที่มันต้องมีเรื่องของจินตนาการ เรื่องของspecial effect ต่างๆเรื่องของโลกหลังทีวีซึ่งเราต้องจินตนาการว่า ถ้าสมมติว่าเราหลุดเข้าไปอยู่ในทีวีเนี่ยโลก หลังทีวีมันมีอะไรมันน่ากลัวมันตื่นเต้นมันอะไรพวกเนี้ยมันก็จะเป็นเรื่องราวที่ ใหม่ ที่แบบผมเชื่อว่าถ้าเป็นหนังไทยยังไม่ค่อยทำกัน
พี่เวียคิดว่าคนดูห้ามพลาดอะไรเรื่องนี้แบบในฐานะที่เราเป็นนักแสดง
ครับ อ่าฮะ
คนดูแม่งห้ามพลาด
ผมว่ามันเป็นอะไรที่ อย่างที่บอกครับมันใหม่ ผมยังไม่ค่อยเห็นใครทำ แล้วก็ เรื่องราวที่ อยู่ในยุคที่ว่า ผมยังเป็นแบบเด็กอยู่อะไรเงี้ยเรื่องเกี่ยวกับทีวีหรือว่า เด็กๆเราก็ต้องแบบติดทีวีเล่นเกมหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าวันหนึ่งพอเอ๊ะจริงๆแล้ว ทีวีที่เราดู เกมที่เราเล่น การ์ตูนที่เราดูผ่านทีวีหรือว่ารายการอะไรเงี้ยเอ๊ะจริงๆแล้วหลังทีวีมันมีอะไรหรือเปล่า ทุกคนอาจจะเคยคิดตอนเด็กๆอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็จินตนาการ แล้วก็เอามาทำเป็นภาพยนตร์เรื่องนี้
มันมี relate กับ ชีวิตตัวเองยังไงบ้าง
จริงๆแล้วมันก็มีบ้างแบบว่าเราก็ผ่านในยุคที่แบบว่าเป็นเด็กมาอะไรเงี้ยคือในเรื่องมันก็จะมีการเล่า ในยุคที่เราเป็นเด็กนักเรียนแล้วก็เล่าในยุคที่เราโตแล้วอะไรเงี้ยมันก็ เราก็รู้สึกว่าเออเราก็เข้าใจนะว่ายุคนั้นแบบเด็กๆก็ติดทีวีอ่ะแล้วบางทีพ่อแม่ก็ไม่ค่อยแบบ ค่อนข้างแบบควบคุมอะไรเงี้ยประมาณนึงอืมอืม
อ่ะล่าสุดเป็น
ครับ
ไปญี่ปุ่นพาครอบครัวไปญี่ปุ่นมาเป็นไงบ้างพี่เวีย
ใช่ครับใช่ครับก็ ถ้ามีเวลา ก็เที่ยว ก็ต้องเวทนะงานก็ต้องทำ พาครอบครัวไปพักผ่อนก็ต้องทำด้วย อืม
ก็คือเราไม่ได้บกพร่องหน้าที่คุณพ่อหน้าที่หัวหน้าครอบครัวเราก็เต็ม
ครับ เราก็จะพยายามหาเวลาแล้วก็จัดทริป เพื่อจะได้แบบใช้เวลาอยู่ด้วยกันแบบพักผ่อนอะไรเงี้ยเพราะว่า ลูกเราก็เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ช่วงระยะเวลาที่เราจะมีโอกาสได้ทำกิจกรรมด้วยกันแบบใกล้ชิด ก็คือช่วงที่เขายังไม่ได้เข้าโรงเรียนก็เลยพยายามบอกว่า ถ้ามีเวลาก็จะจัดทริป ไปเที่ยวกัน3คน
เหนื่อยไหมรอบนี้
ก็สนุกมากกว่า ถ้าไม่เหนื่อยก็ไม่สนุก <laughs> ใช่ไหมมันก็จะไม่มีอะไรให้เราจำ
เออ
มันก็จะเป็นการเที่ยวแบบธรรมดาอะไรเงี้ยเพราะเนี่ย
ค่ะ
ทุกครั้งที่เราไปเที่ยวกันเราก็จะแบบพยายามหาอะไรที่มัน challenge พวกเราว่าแบบ เราจะไปทำอะไรกันดีนอกจากแบบเที่ยวหรือว่าแบบทานอาหารอร่อยอร่อยอะไรเงี้ย แบบ พากันไปปีนเขาบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็เราอยากให้เรามีความทรงจำร่วมกันในครอบครัวครับ
แต่พอขึ้นข้างบนเห็นภูเขาก็คือเหนื่อยเออ
สวย หายเหนื่อยเนาะ เห็นลูกแบบ เขาเออ enjoy เรา joy เราก็รู้สึกดีแบบ คุณวิกกี้ภรรยาเราก็แบบเออเขาก็แบบ แกร่งเป็นคุณแม่แล้วพอตอนแรกเราก็รู้สึกเหนื่อยนะแต่พอเราได้พากันไปแบบเห็นแบบวิวที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนแล้ว พอมันยิ่งเหนื่อยมันยิ่งสวยแล้วมันก็แบบได้ใช้เวลาด้วยกันมันก็เป็นความทรงจำที่ดีที่แบบผมเชื่อว่าครอบครัวทุกครอบครัวก็อยากจะมีความทรงจำร่วมกันอะไรเงี้ย
แต่กิจกรรมบ้านเราไม่ง่ายเลยนะคะทุกอย่างเป็นคนแบบ
ก
ต้องเหนื่อ็ยอ่ะเออ
ผมว่าด้วยความที่พ่อแม่ชอบไง
อ่า
ใช่ไหมคือพ่อกับแม่ก็ชอบแบบชอบ adventure อยู่แล้วอะไรเงี้ย
วีก็เลยต้องแกร่งไปด้วยตามพ่อตามแม่
ก็ DNA คงไม่ทิ้งแถว เพราะเขาก็ไม่ได้งอแงครับเขาก็รู้สึกว่าเขาก็อยากจะแบบไป explore หรือว่าอยากจะไปเที่ยวกับเราเหมือนเขาไปไหนก็ได้ที่แบบพ่อกับแม่ไปด้วย
การที่ทำให้น้องมีภูมิคุ้มกันตั้งแต่ตอน
จริงๆเราก็พยายามสร้าง ทุกอย่างให้เขาเกราะหรือว่า ภูมิคุ้มกันหรือว่าอะไรต่างๆที่เขาควรจะมีอะไรเงี้ย เพื่อที่จะในอนาคตเนาะเราก็ไม่รู้หรอกว่าสังคมมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าการที่พ่อแม่ได้มีโอกาสได้พูดคุยทำกิจกรรมร่วมกันตั้งแต่เด็กหรือว่าใช้ชีวิตแบบ ธรรมดาธรรมดาว่าจริงๆแล้ว โลกเรามันก็แค่นี้แหละลูกดูแลตัวเองได้รู้ว่าอะไร กินได้กินไม่ได้ใช่ไหมรู้ว่าช่วงนี้อาจจะมีพวก ภัยธรรมชาติมันเริ่มใกล้ตัวแล้วก็จะมีเรื่องแบบพูดคุยให้เขาเห็นนะมีข่าวต่างๆเนี่ยจริงๆแล้วมันเกิดขึ้นได้นะ อะไรที่สามารถที่จะ สามารถที่จะแบบเอาตัวรอดได้ก็คือ
คือพี่เวียก็สอนเขาบอกเขา
คุณแม่ก็จะเป็นคนสอนคุณแม่ก็จะเป็นคนเล่าให้ฟังทุกเหตุการณ์อะไรเงี้ยคุณพ่อก็จะแบบว่าใช่ลูก เนี่ยแม่พูดต้องทำอย่างนี้
แล้ว react เขาเป็นยังไงคะ
คุณแม่เขาเป็นฝ่าย ข้อมูลที่
เข้าใจ
เขาเข้าใจครับ เขาเด็กช่วงนี้อาจจะอยู่ในวัยที่เขากำลัง เรียนรู้จดจำเขาจะถามซ้ำๆซ้ำๆจนเขามั่นใจว่าเขาจำได้
อย่างน้ำท่วมคุณแม่ก็สอนเขาก็โอเครับรู้นี่คือภัยธรรมชาตินะ
สอนเขาใช่ ใช่ครับใช่ครับเขารู้ถึงขั้นแบบว่าสึนามินี่มันอยู่ใต้ทะเลอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ ก็แบบเหมือนไป <laughs> คือเขาสมองก็ดีฮะ เขาจำได้เราเป็นพ่อเป็นแม่ก็แค่เล่าให้เขาฟัง มีข่าวอะไรที่เราคิดว่า มันน่าสนใจ ก็เล่าให้เขาฟังว่าเนี่ย ก็บอกเขาว่าเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ลูกมันคือภัยธรรมชาติฝนตกหนักๆหรืออะไรที่มันเราแบบไม่สามารถแบบ ป้องกันได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้อง เราไปรอให้คนอื่นมาช่วยไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องฝึกที่จะแบบเอาตัวรอดด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้
เราก็สอนเขาหนึ่ง
เขาก็
เขาก็เข้าใจ
เข้าใจครับ คุณแม่ก็จะแบบ สอนอะไรเงี้ย
แล้วอย่างปีใหม่ใกล้ถึงทริปปีใหม่พี่เวียมีแผนวางแผนหรือยังคะพาครอบครัวจะไปเขาน์ดาวน์แถวไหน
ก็จริงๆก็อยากก็จริงๆก็หลังจากวันนี้ก็มีเวลาว่างจนถึงต้นปีเลยแหละก็พยายามก็คงแบบง่ายๆครับคงจัดทริปหาเวลาอยู่ด้วยกัน
ที่ไทย
ที่ไทยใช่เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเขาน์ดาวน์ที่บ้านเรา
ค่ะ
ใช่ ก็อยากจะ camping เหมือนกันน้องก็เริ่มแบบสนุกกับการได้ทำกิจกรรมแบบ outdoor แล้วเริ่มรู้แล้วว่าเออ camping มันเป็นอย่างนี้เริ่มสนุกเริ่มแบบชอบแบบเรามีเต็นท์เล็กๆที่บ้านอะไรเงี้ยเขาก็ชอบเล่นชอบทำขนมทำกับข้าวอะไรเงี้ยผมว่า camping น่าสนใจครับ
แต่บ้านสวนเราก็
บ้านสวนเราก็
ผลผลิตดีนะคะ
ก็มีบ้านสวน
ผลผลิตดีมากนะพี่
ก็ได้เรื่อยๆครับจริงๆแล้วมันก็ จริงๆเราก็ทำกัน ยังไม่ได้แบบเป็นแบบโอ้จริงจังแบบ100%แล้วก็ค่อยๆแบบว่า ดูก่อนว่า ผลผลิตของเราต้องดีจริงแล้วเราค่อยทำแบบจริงจังอะไรเงี้ย
มีหน่วยออกมาขายไหมปีนี้
อันไหน อยากกินอะไรอ่ะยัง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 
อะโด
กินกันเองแจกกันไปก่อน
ทุเรียนพี่เวีย
ยังกินกันเองอยู่ใช่ไหม
กินกันเองแจกกันก่อนครับผมครับผม ออร์แกนิก 100% 100%
นี่แหละ สมบัติวิลเลจ
ครับผมครับผมครับผม
เราชิมสวนเราชิมทุกอย่างในสวนนะ
ได้ครับก็ฝากด้วยนะครับรอทุกคนถ้าแบบว่าเราทำได้แบบเรามีเวลาแล้วเรามีคนช่วยเราทำทุกอย่างได้เป็นระบบอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวรอกินผลผลิตจากสวนของบ้านเรา
โอเค
ครับ โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่เวียค่ะ
ครับ